อืม
ทำไมมีกล้องด้วยอะพี่ถ่ายแบบแฟชั่นเหรอ
อืมก็อะไรทำนองนั้นแหละ เขาจะจ้างแกมาเป็นนายแบบถ่ายเสื้อผ้า โทรศัพท์มือถือแกก็ไม่มีคอมก็ไม่เล่น แกไม่น่ารู้จักหรอก ครับเสี่ย น้องผมพร้อมแล้ว
พี่ชัน
อืม
จะไปไหนอะ
เออเดี๋ยวฉันมาน่ะรออยู่เนี่ยแป๊บเดียว
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ ขึ้นเตียงเลยน้องชาย
ถ่ายชุดนี้เลยเหรอครับ แต่ว่าผมทำท่าไม่เป็นนะครับไม่เคยถ่ายมาก่อน
เรื่องท่วงท่าเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถอดชุดออกเลย
ถอดชุด
ใช่ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าถอดออกเลย แบบนั้นจ้ะ ครับ เอ้ยอย่าเร่งสิคุณครั้งนี้เนี่ยคลิปของผมเนี่ยเด็ดแน่นอนฮะ เด็กผู้ชายซิงซิงตลาดกำลังฮิตเลย ครับ
ผมไม่ทำแล้วครับผมขอกลับบ้าน
เดี๋ยว
เอ้ย
เอ๊ะ จะไปไหนพี่ชายแกเนี่ยรับตังค์ไปแล้วนะฮะ ไปถอดเสื้อผ้าอย่าให้ต้องออกแรง
เฮ้ย
เฮ้ย ไปตามจับมาอุ้ยขาตัวมันแตกไป
เร็วสิชาน
ไปเร็ว
พี่ชานพี่ชานพี่ชานพาฉันไปด้วยพาฉันไปด้วยพวกมันหลอกพี่พาฉันมาถ่ายคลิปโป๊
เออแกก็ช่างมันเถอะนะหลับหูหลับตาทำเดี๋ยวมันก็เสร็จหลบไป
พี่ชานพี่รู้แล้วเหรอ
เออดี เลย
ทำอะไรกันเนี่ย
เด็กมันมาขโมยของเจ้าตัวมันไปโรงพัก
เทียน เฮ้ยนี่ปล่อยเด็กเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยเล่นมันดิ เฮ้ย เฮ้ยยิงมันเลยวะตัวขนาดนี้มึงรออะไรเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ตำรวจรีบมาครับเกิดอะไร
ไป
คุณอะไรไหม
เทียนใช่ไหม
เฮ้ยเทียน